นั่งยองยออยู่บนตอข้างหัวคะนา ศอกข้างเข่ามือคีบกอกยา นั่นคือท่าประจำของพ่อ เครื่องแบบชาวนา เสื้อเปื้อนตมกางเกงมอซอ แต่ห่อหุ้มหัวใจพ่อ ให้อุ่นพ่อและท้อบ่เป็น ทุกข์บ่เว้นเหนื่อยบ่เป็น ยากเข็นบ่กลัว แบกทุนต่ำทำเพื่อครอบครัว ความจนทั่วถอดหัวใจสิ้น บ่มีปริญญา แต่สอนวิชาฝ่าความลำเค็ญ บ่เขียนให้อ่านแต่ทำให้เห็น ฝึกลูกเป็นคนจริงพอ